นะครับ วิธีการที่ผมเล่นตอนแรกเนี่ยนะครับนะก็เรียกว่าเป็นลักษณะที่การเล่นแบบ funk style นะ funk style เราจะใช้ไอ้พวก dead note ไอ้เสียงบอดบอดอุดๆอย่างเงี้ยแหละนะครับนะมามาเล่นสำหรับการ strum คอร์ดนะเห็นไหมว่าเราเล่นเนี่ยมันก็รู้สึกมันขึ้นนะครับ คือบางทีเนี่ยเราไปเล่นบางอย่างเนี่ยนะครับนะ มันไม่ต้องไปชัดทั้งหมดนะครับนะการที่มันเล่นแบบเป็น mute แบบเนี้ยนะครับนะมันจะช่วยความนะครับกระชับอีกแบบหนึ่งครับวิธีการเล่นเนี่ยไอ้มือขวาเนี่ยผมก็จะเล่นลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เป็น one two three four one two three four คือเราจะเล่นอย่างเงี้ย ตึก ตึก เนี่ยคือเวลาเราเราจะเน้นถือว่าเราจะเน้น beat ยังไงเนี่ยนะครับผมก็จะแค่กดกดตัวโน้ตเข้าไปนะครับนะเป็น เห็นไหมคืออันเนี้ยเวลาเราเล่น เนี่ยเวลามือขวามันจะอยู่ผมก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะคือการ mute นะครับแล้วก็กดตัวโน้ตที่เราอยากได้เป็น ผมเล่นอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับนะคือเวลาเราอยากได้โน้ตตัวไหนเราก็แค่กดไปอย่างนั้นแหละนะครับไอ้มือขวาเราก็ ก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะตัวไหนเราไม่เล่นแล้วก็ทำให้มันบอดนะครับนะอ่ะคิดว่าเอาไปลองทำนะคราวนี้ลักษณะเขาเป็นพวก funk style เขาจะแบบมีพื้นฐานประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปหาแบบฝึกหัดมาให้เพื่อนๆเล่นในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ไปลองฝึกกันแล้วกันนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ